วันนี้นะครับมา ถางหญ้านะครับ ไร่ถั่วดิน
เนี่ยมันยังคอยบอ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะลาบหมูนะครับทุกคน ก่อนอื่นเราต้อง <coughs> ต้มให้หมูสุกก่อนนะ หมูที่เรา สับไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาหมู ที่ ลวกสุกแล้วไปลาบนะครับ รอให้หมูเย็นก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเอาหมูไปลาบนะครับ นี่ครับเนื้อหมู จะประมาณนี้ แล้วก็หั่นหอมนะครับ หั่นหอมแล้วก็ผักชีเตรียมไว้นะครับ
นี่แป๊บเดียว
สร้างนี่ไว้ไหม ไม่เฮ็ดอิหยังเขาบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้ดอก อืมเขาเฮ็ดง่ายๆซื่อ ใส่ซ้ำใส่หยัง
พริกใส่แล้วใช่ป่ะ
มันก็ทางของมันงามๆแล้วก็ เดี๋ยวแนวนอนฝนสิตก
อืม
ขูดดินออกจากเท้าก่อน
วันนี้นะครับมา ถางหญ้านะครับ ไร่ถั่วดิน
อืมคือจังบ่ทัน
อันนี้คือมันอยู่ใกล้ต้นเกินนะครับ เราก็ใช้มือเอาได้นะครับ บางทีเราถางไม่ได้ มันอยู่ใกล้ต้นเกิน ก็ใช้มือเอานะครับ
มันเล่น ไปเปียกเมียไหม เปียกขี่รถของเมียไป รถของยางมา
มีบรรยากาศรอบๆครับ คนก็ติดเขา
เอาน้ำลงไว้ข้างล่างเค้กไปไหม
นี่ครับต้นหญ้า นี้ฝนตกลงมา ดินก็เลยเหนียวไปหน่อย หลกหญ้าก็ยากนิดหนึ่ง พอดินมันเหนียวฝนมันตกนะครับ
ไปแม่เค้ก ไหน ไหนบังใส่ เค้กเขาเมียแม่ ไป เค้ก เขาเมียเลยไป โทรศัพท์เมียบ้านวะน่ะ
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
มาโทรศัพท์เมียบ้านแล้วเค้ก โทรศัพท์เมียบ้านแล้ว เปิดเที่ยงกลับมา เที่ยงส่งเข้าไปเข้าไปหรือที่ทงที่ท่า
อันนี้ที่เรา ถางเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือพวกที่มันอยู่ใกล้ต้นนะครับเราถางไม่ได้นะครับ อ่ะโอเค